ชายผู้ถูกขนานนามว่ามือปืนอันดับหนึ่ง ในโลกใต้ดินที่คนธรรมดาไม่อยากข้องแวะ ชื่อนายพรทิพย์ดังพอๆกับเสียงปืน เอ็ม สิบหก ที่เขาเคยเหนี่ยวไกไม่มีใครในเพชรบุรีไม่รู้จักเขา ไม่ใช่เพราะเขาหล่อเพราะเขารวย แต่เพราะเขาคือมือปืนอันดับหนึ่งตัวจริงเสียงจริง คนที่เคยลั่นไกใส่เล็กนกใน นักเลงดังกลางทุ่งนา จนร่างนั้นนอนแน่นิ่งจมดินให้นกกาดมกลิ่นเลือด แต่เรื่องไม่ได้จบแค่ตรงนั้น เพราะคนที่พรทิพย์เคยได้รับคำสั่งให้เก็บอีกคนหนึ่ง กลับเป็นถึงพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรมือปราบที่ใครก็รู้ว่าหัวแข็งกว่าปูนซีเมนต์ เรื่องราวของเขาไม่ได้มีแค่เลือดและลูกปืน แต่มันคือชีวิตจริงของคนที่เคยเป็นฆาตกรในเงา แล้ววันหนึ่งเลือกจะเดินออกมาสู่แสงไฟพร้อมความจริงที่แม่งโคตรไม่ธรรมดา พรทิพย์ไม่ได้เกิดมาในบ้านหรูมีคนรับใช้หรือมีพ่อเป็นนักการเมือง แต่เขาเกิดมาในเพชรบุรีเมืองที่ไม่ใช่แค่มีขนมหม้อแกง แต่มีของแข็งเดินเพ่นพ่านทั้งกลางวันกลางคืน สมัยเด็กเขาเห็นคนตีกันยิงกันไล่แทงกัน จนกลายเป็นเรื่องชินตาเหมือนเด็กกรุงเทพเห็นรถติด ชีวิตวัยรุ่นของเขาไม่ได้มีคำว่าติวสอบหรือเรียนพิเศษ แต่มีแค่พกมีดไว้ก่อนกับรู้ว่าใครใหญ่สุดในซอยนี้ และมันก็หล่อหลอมพรทิพย์ให้โตมาแบบที่สังคมเรียกว่าเด็กเถื่อน แต่ในโลกจริงมันคือทักษะการเอาตัวรอด เพื่อนวัยรุ่นของเขาหลายคนหายไปทีละคน บางคนโดนยิงบางคนโดนจับ บางคนก็กลายเป็นศพใต้สะพาน แต่พรทิพย์รอดมาได้ด้วยสัญชาตญาณของสัตว์นักล่า และในโลกที่มีกฎของตัวเองถ้าคุณไม่เป็นเหยื่อคุณต้องเป็นนักล่า พรทิพย์เลือกเส้นทางหลัง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมือปืนอันดับหนึ่ง วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่เพชรบุรีเงียบผิดปกติ ก่อนจะดังขึ้นมาด้วยเสียงของกระสุน เอ็ม สิบหก ที่ฟาดร่างของเล็กนกใน จนร่วงกลางทุ่งนา เล็กนกใน ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นนักเลงตัวเอของจังหวัด คนที่พูดชื่อแล้วพวกพกมีดพับต้องเงียบพวกมีปืนต้องหลบ เขาคือเบอร์ใหญ่เป็นทั้งเจ้าถิ่นเป็นทั้งอิทธิพลเป็นทั้งความกลัวของคนในวงการ แต่วันนั้นเขาไม่ทันได้ยิงใคร เพราะพรทิพย์เดินเข้ามาในฐานะมือปืนรับจ้าง พร้อม เอ็ม สิบหก ที่บรรจุกระสุนพร้อมลั่นและไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ไม่มีคำเตือนไม่มีคำพูดมีแค่เสียงปืน และร่างของเล็กที่ล้มลงกับพื้นดินแฉะๆกลางนา เลือดแดงไหลทะลักออกมา มันไม่ใช่ฉากในหนังแต่มันคือของจริง และเล็กนกในก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย นี่ไม่ใช่แค่ฆาตกรรมแต่มันคือการโค่นอำนาจกลางวงการ ความเงียบหลังเสียงปืนดับลงไม่ได้หมายถึงจบ แต่หมายถึงพรทิพย์กำลังถูกจับตาทั่วประเทศ หลังจากเล็กนกในถูกพรทิพย์ยิงร่วงกลางนา ข่าวก็ลุกพรึบเหมือนไฟลามทุ่ง ชื่อของพรทิพย์ถูกดันขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แบบไม่มีใครขอ เขากลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของตำรวจแบบไม่ต้องสงสัย หมายจับออกทันที ทุกด่านในภาคกลางวางกำลังค้นหาชายคนนี้ที่ไม่เคยเรียนวิชาหลบหนี แต่ดันเอาตัวรอดเก่งชิบหาย พรทิพย์หายตัวไปอย่างกับหมอกเช้าในป่าชื้นไม่มีใครเจอไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนแต่ทุกคนรู้ว่าเขายังอยู่ และไม่ใช่แค่อยู่เฉยๆแต่เขายังคงมีค่าสำหรับคนบางกลุ่มเพราะฝีมือระดับนั้นใครก็อยากได้ตัวไปใช้งาน เขาไม่ได้หลบอยู่ใต้เตียงหรือไปซ่อนในวัดแบบหนังไทยเขาใช้ความรู้ในพื้นที่ใช้ connection ของนักเลงเก่าใช้ความเงียบเป็นอาวุธและใช้ความกลัวทำให้ใครก็ไม่กล้าปากพล่อย แต่ถึงจะเก่งแค่ไหนวันหนึ่งไฟมันก็ต้องมอดหรืออาจจะเปล่าเพราะพรทิพย์ยังไม่ได้จบแค่ตอนหลบหนี ในโลกอาชญากรรมมีไม่กี่ชื่อที่มือปืนกล้ายกมือไหว้หนึ่งในนั้นคือพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรมือปราบชื่อดังสายบู๊ตัวจริงเสียงเข้มตีนหนักใจถึงและเป็นเหมือนผีกระหายเลือดในสายตาของคนร้าย แล้ววันหนึ่งชีวิตของพรทิพย์ก็เดินมาถึงจุดที่แม่งเหี้ยที่สุดเขาได้รับคำสั่งไม่ใช่จากตำรวจแต่จากใครบางคนที่ใหญ่พอจะจ้างมือปืนอันดับหนึ่งให้ลั่นไกใส่มือปราบหมายเลขหนึ่งของประเทศ ชื่อของพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรถูกโยนลงบนโต๊ะพร้อมค่าหัวที่ทำให้คนธรรมดาเปลี่ยนใจได้ในไม่กี่วินาที แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของเงินนี่คือเรื่องของจิตวิญญาณพรทิพย์มองชื่อพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรแล้วเงียบไปนานไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะมันคือคนที่เขาเคารพแม้ไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำใครบางคนเคยพูดว่าศัตรูที่น่านับถือที่สุดคือศัตรูที่เราไม่อยากยิงใส่พรทิพย์เลือกไม่เหนี่ยวไกไม่ใช่เพราะกลัวจะโดนล้างแค้นไม่ใช่เพราะเสียดายชีวิตแต่เพราะเขารู้ว่ามีบางอย่างในตัวพลตำรวจโทเรวัตที่เขาแม่งยิงไม่ลงจริงๆและการไม่ยิงในวันนั้นคือจุดหักเหของทุกอย่างที่ตามมา หลายปีผ่านไปเสียงปืนสงบลงเสียงหัวใจที่เคยเต้นเร็วก็เริ่มแผ่วลงพรทิพย์ไม่ใช่มือปืนที่วิ่งและยิงกลางทุ่งอีกต่อไปแต่เป็นคนที่เริ่มถามตัวเองว่าชีวิตที่เหลืออยู่จะเอาไว้ทำเหี้ยอะไร แล้ววันหนึ่งภาพที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นคลิปวิดีโอความยาวไม่กี่นาทีถูกปล่อยลงบนอินเทอร์เน็ตและมันเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ในคลิปนั้นพรทิพย์คุกเข่าคุกเข่ากับพื้นอย่างเต็มใจต่อหน้าชายคนหนึ่งที่เขาเคยได้รับคำสั่งให้ฆ่าใช่แล้วเขากำลังก้มกราบเท้าพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผมขอโทษครับผมเคยได้รับคำสั่งให้เก็บท่านแต่ผมยิงไม่ลงจริงๆคำพูดนั้นแม่งแทงใจทั้งวงการผู้ชายที่เคยมีชีวิตอยู่ใต้เงากระบอกปืนผู้ชายที่เคยเลือดเย็นจนยิงคนตายกลางนาวันนี้กลับน้ำตาคลอขอโทษคนที่เขาเคารพจากใจจริง ไม่มีดราม่าไม่มีสคริปต์มีแค่ความจริงที่แม่งโคตรหนักนี่ไม่ใช่แค่การขอขมาแต่มันคือการวางปืนเพราะบางทีการกล้าก้มกราบอาจหนักแน่นกว่าการลั่นไกเสียอีก หลังคลิปกราบเท้าพลตำรวจโทเรวัตปล่อยออกไปโลกทั้งใบของพรทิพย์ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนจากคนที่เคยโดนตราหน้าว่าฆาตกรหรือไอ้มือปืนรับจ้างกลายเป็นคนที่สื่อเรียกว่าคนกลับใจตำนานที่มีหัวใจ ฟังดูอาจน้ำเน่าแต่มันคือเรื่องจริง เพราะสิ่งที่พรทิพย์ทำแม่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆ การยอมออกมาขอโทษอย่างเปิดเผยในโลกที่เต็มไปด้วยอีโก้และศักดิ์ศรี นั่นคือความกล้าในระดับที่พวกนักเลงบางคนไม่มี เขาไม่ได้แค่วางปืน เขาวางชีวิตเก่าลงไปพร้อมกัน สังคมบางส่วนยังคงด่า บางคนยังไม่ลืมเลือดในอดีต แต่หลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กลับมองว่า แม่งโคตรจริง ถ้าพรทิพย์ยังเปลี่ยนได้กูแม่งก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน พรทิพย์ไม่ได้พูดเยอะ แต่การกระทำของเขามันพูดแทนทั้งหมด หลังจากทุกอย่างคลี่คลาย พรทิพย์หายหน้าไปจากวงการแบบไม่มีใครตามทัน เขาไม่ได้กลายเป็นนักบุญ ไม่ได้ใส่ผ้าเหลือง และไม่ได้เปิดเพจสัจธรรมมือปืน แต่เขาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่บ้านปลายนาเงียบๆไร้แสงแฟลช เขาไม่ต้องเหลือบมองมุมตึก ไม่ต้องเช็คว่ามีใครตามหลัง ไม่ต้องซ่อนตัวหลังม่านอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาลืมทุกอย่าง บางครั้งเขาไปพูดให้เด็กฟังในสถานพินิจ บางครั้งเขาโผล่ในรายการทีวีแบบงงๆแล้วหายไปอีกหลายปี แต่ทุกครั้งที่เขาเปิดปากคำพูดของเขาแม่งแทงใจเสมอ ตอนที่กูยิงใคร กูไม่ได้คิดเลย แต่ตอนนี้กูคิดถึงมันทุกคืน ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะยังอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขายังพกปืนอยู่ไหม แต่สิ่งที่ทุกคนรู้แน่ๆ คือพรทิพย์เคยเป็นมือปืนอันดับหนึ่ง และวันนี้เขากลายเป็นคำเตือนที่มีชีวิตให้กับคนรุ่นหลัง คนบางคนทิ้งมรดกไว้เป็นเงินทอง แต่พรทิพย์ทิ้งไว้เป็นเรื่องตวนใจ เขาไม่ได้มีลูกหลานให้สืบทอดชื่อเสียง ไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีปืนทองให้ใครเชิดชู แต่เขามีชีวิตจริงให้คนรุ่นหลังได้เปิดตา คนที่เคยเป็นมือปืนอันดับหนึ่ง วันนี้กลับกลายเป็นคนธรรมดาที่มีบาดแผลเต็มหลัง และคำพูดไม่กี่คำ แต่ลึกกว่ากระสุนหลายพันนัด กูเคยคิดว่าการฆ่าคือการจบเรื่อง แต่จริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของความเหี้ยในชีวิตกู เขาสอนโดยไม่ต้องเปิดตำรา เขาเล่าโดยไม่ต้องมีสคริปต์ และเขาเตือนทุกคนแบบโคตรตรง อย่าคิดว่าเท่ ถ้ายังต้องใช้ปืนแก้ปัญหา มรดกของพรทิพย์คือชีวิตที่ผิดแล้วกล้ากลับ เพราะในสังคมที่มีแต่คนแกล้งดี ไอ้คนที่เคยเหี้ยแล้วกล้ารับมันแม่งโคตรจริง เรื่องของพรทิพย์มันไม่ใช่นิทานที่มีแต่แง่ดี ไม่ใช่เทพนิยายที่พระเอกกลับตัวแล้วโลกสวย แต่มันคือเรื่องจริงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยฆ่าเคยหนีเคยหลบและสุดท้ายก็กล้ากลับตัว นี่คือตำนานของมือปืนที่ไม่จบด้วยเสียงปืน แต่จบด้วยน้ำตาที่ไม่มีใครคาดถึง มันคือคำเตือนชัดๆ ว่าถ้ามึงเลือกผิดมึงจะเดินอยู่ในเงาไปทั้งชีวิต แต่ถ้ามึงกล้ากลับสังคมอาจให้โอกาส และถ้ามึงจริงใจพอแม้แต่มือปราบยังยอมอภัย พรทิพย์คือชื่อที่เคยทำให้คนกลัว แต่วันนี้อาจกลายเป็นชื่อที่ทำให้ใครหลายคน กล้าหยุดก่อนจะสายไป หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ